เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะครับเมื่อทนายชื่อดังนะครับอย่างทนายกุ้งได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับทนายกุ้งนักสืบคลายทุกข์โดยระบุว่าเมื่อวานไปงานเลี้ยงปีใหม่ของเพื่อนธุรกิจนะครับเพื่อนเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเพชรเมาให้ฟังสามีดารายุคเก้าสิบตกยุคไปนานและมาตามตื้อยืมเงินเฮ้ยวงการบันเทิงงานนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์และหลุดคำใบ้ออกมานะครับอาทิเช่นศีลเสมอกันมิน่าไม่มีใครห้ามใครว้ายไหนบอกว่ารวยทรงดีอ่ะแต่ไม่มีตังค์ฉันรู้นะงานนี้พวกเธอไม่สอบตกกันแน่นอนแต่รู้แล้วก็เงียบไว้นะอึ๊บมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับหลังจากที่พระเอกหนุ่มกงยูนะครับได้กลับมาใช้อินสตาแกรมอีกครั้งหนึ่งงานนี้เหล่าแฟนๆเขาก็เลยไปติดตามอินสตาแกรมของกงยูกันตลอดถี่ถ้วนเลยครับล่าสุดนะครับความสนิทของกงยูกับสาวรุ่นน้องนะครับอย่างจองโฮยอนนะครับจากซีรีส์ระดับโลกนะครับ Squid Game ซีซั่นหนึ่งได้กลายเป็นประเด็นแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยได้มีการคอมเมนต์กันตอบโต้ใน ไอ จี นะครับอย่างต่อเนื่องดูสนุกสนานนะครับเป็นกันเองจนแฟนๆเนี่ยต่างตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะหรือทั้งคู่เนี่ยเขาเดทกันหรือจะเป็นการโปรโมทโปรเจกต์ผลงานใหม่ร่วมกันหรือเปล่าโดยสำหรับคอมเมนต์นะครับของชาวเน็ตเนี่ยหลายคนก็บอกว่าไม่แปลกนะเพราะทั้งคู่เนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันในวงการอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาคอยติดตามดูนะครับว่า เอ๊ะความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ยในอนาคตจะเป็นแบบไหนหรือตอนนี้เขาเดทกันจริงๆมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับครูไพบูลย์นะครับเจ้าของค่ายเพลงและนักร้องชื่อดังแถมยังเป็นนักธุรกิจนะครับล่าสุดเนี่ยได้โพสต์รูปตัวเองนะครับในชุดตรุษจีนสีแดงนะครับพร้อมท่ามาดแมนๆนะครับและมีท่ายองๆนะครับโอ้โห งานนี้นี่เล่นเอาเก้งกวางน้ำเดินกันเลยทีเดียวครับ